สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมอีกเช่นเคยครับ วิสุทธ์เมธีสุวกุลนะครับ ซี เอ็ม โอ Lead แล้วก็วันนี้ผมอยู่กับน้องแม็กมงคลครับ
ครับผม
เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของอาสิ่งที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ข่าวคราวกันไปแล้วนะครับว่า Windows Server สองพันแปด มันใกล้ที่จะสิ้นสุดการ support
ถูกต้องครับ
จาก Microsoft
ก็ประมาณปีหน้า
ใช่ประมาณอีกสัก
นะครับ
จากปีหนึ่งประมาณนั้น
หนึ่งปีนิด
นะฮะ ทีนี้ผลกระทบเนี่ยเราก็ได้เล่ากันไปแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับว่าหนึ่ง
ๆครับผม
คือเราอาจจะไม่มีในเรื่องของ security patch ใช่ไหมไม่มีการอัปเดตอะไรใดๆทั้งสิ้น
ครับผม ซึ่งสำคัญมากครับพี่เพราะว่าข้อมูลที่อยู่ในตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันสำคัญต่อบริษัท
ซึ่งสำคัญมาก อืม ใช่
ถ้ามันมีความเสี่ยงที่มีคนเข้ามาแฝงและดึงข้อมูลออกไปเนี่ยทำให้มีผลต่อบริษัทได้เลยนะครับ
อ่า ครับ
อันนี้อันตราย
ใช่ เพราะฉะนั้นในในคลิปที่ผ่านมาเราได้เล่ากันถึงเรื่องของทางเลือก
ครับ
ว่าแล้วเราจะมีทางเลือกอะไรให้กับลูกค้าได้บ้าง ทางเลือกที่ หนึ่ง ก็คือ migrate ขึ้นไปเป็นเวอร์ชันล่าสุด นั่นคือ
ครับ
Windows Server สองพันสิบเก้า
เก้าใช่คือเวอร์ชันใหม่ล่าสุด
อ่า ใช่ ทีนี้เราก็อาจจะต้องดูเรื่องของแอปพลิเคชันว่ามันมันมันเข้าไปได้ไหมกับเวอร์ชันสองพันสิบเก้าถูกไหมครับ
ครับผม ครับ
กับอีกทางเลือกหนึ่งก็คือทางเลือกที่เอาตัว Windows Server สองพันแปด ก้อนนี้นะครับ ขึ้นไปอยู่บน Microsoft Azure
ครับ
แล้วก็เราสามารถที่จะยืดระยะเวลาในการ support ได้อีก สาม ปี
โอ้
อ่าคือยืดยืดระยะเวลาไป
อันนี้ดีครับผม
support อีก สาม ปี เพราะฉะนั้นเหมือนกับซื้อเวลาเพิ่มอีกสัก สาม ปีนะครับ เพื่อที่จะพิจารณาว่าแล้วเราจะไปท่าไหนกันต่อไป
อืม
ทีนี้วันนี้เนี่ยนะฮะเราผมกับแม็กเนี่ยนะครับจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเซิร์ฟเวอร์ที่หลายๆคนอาจจะตั้งเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ไว้เพื่อเอาไปทำเป็น mail server
อือฮึ
อาจจะต้องเท้าความก่อน
อ่ะมี mail server แล้วว่าทำเป็น mail server หรือเปล่าหนึ่งแล้ว
อ่าใช่ไหมต้องมาดูเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองว่ารันอะไรบ้าง
อ่าฮะ ทำเป็น app server หรือเปล่า
Application Server อ่า
อ่าฮะ หรือว่าเป็นเป็นอะไรครับลักษณะของตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์
มีอะไรอีก เป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วยบางคนก็ host เว็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ตัวนี้
ใช่
นะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เป็น mail server
ครับ
อ่าเรามีทางเลือกอะไรบ้าง
จริงๆแล้ว Mail Server เนี่ยถ้าถ้าไม่ขึ้น Azure
อืม
นะครับแล้วก็สามารถมาที่ Office สามหกห้า ได้
ครับ ครับ
นะครับตัว Office สามหกห้า มันก็จะมีตัว Exchange Mail
อืมอืม
นะครับที่ลูกค้าสามารถทำการย้ายอีเมลนะครับในตัวระบบเก่าเนี่ยเรามีวิธีการแล้วก็สามารถย้ายขึ้นมาในตัว
ครับ ฮะ อ๋อ
โอ สามหกห้า
นั่นหมายความว่าตัว Office สามหกห้า เนี่ย วันนี้เนี่ย มันมีเรื่องของ Mail Service อยู่ด้วย
มีเรียบร้อยแล้วครับ
นะฮะ อันดับแรกเรามองก่อนว่าถ้าเกิดว่าเซิร์ฟเวอร์ของลูกค้าทุกๆท่านเนี่ยนะครับ ที่ตั้งอยู่ในใน Office เราเนี่ยรันอยู่บน Windows Server สองพันแปด
ครับ
เวอร์ชันสองพันแปด แล้วเราเอาไปรันที่เป็น Mail Server เราอาจจะใช้ Exchange Server เวอร์ชันเก่าๆอยู่
ครับ
ทางเลือกที่ หนึ่ง ก็คือ migrate ทุกตัวขึ้นไปเป็น Windows Server สองพันสิบเก้า
คือย้ายขึ้นเลยหมดทั้งหมดเลย
ย้ายขึ้นเลย อ่าแต่ปัญหาที่จะต้องเจอเหมือนเดิมก็คือ
นะครับ
บางคนอาจจะ user อาจจะเริ่ม complain ว่าทำไม mailbox เริ่มเต็ม ส่งเมลไม่ออกรับเมลไม่เข้าเลยอย่างเงี้ยนะฮะแต่ถ้าเกิดอีกทางเลือกที่
อือฮึ
สอง เราบอกว่า ไม่เอาเมลไว้ที่นี่ละ เราย้ายขึ้น Office สามหกห้า Mail Service
ครับผม
สิ่งที่เราจะได้คืออะไรครับ
จริงๆเราต้องบอกว่าได้หลายอย่างพี่อาร์ตได้เรื่องของพื้นที่
อืม
สังเกตว่าเมื่อก่อนลูกค้าก็จะมีความ ต้องบอกว่าคนใช้อีเมลสมัยก่อน ต้องแบบว่าประหยัดพื้นที่ต้องนั่งไล่ลบอีเมล
อ่าลบ ลบ ลบไฟล์ attach อ่าใช่
attach ไฟ ล์อะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแล้วก็ระบบที่จะเข้าไปนั่งดูแลก็ลำบากนะครับ
ครับ
Microsoft เราดีไซน์เรื่องของตัว
อืม
Admin Center ในการที่เข้าไปดูไฟล์ใน Exchange Mail Email เลยว่าของ สามหกห้า
อืม
ว่าเฮ้ยมีเมลอะไรที่แบบมันใหญ่ขนาดหรือจะลบแบบไหนแล้วก็พื้นที่ที่ให้เนี่ยนะครับ
ครับ
โดยเบื้องต้นอย่างเช่นเป็น สามหกห้า Business Premium เนี่ยให้
ครับ
ห้าสิบ กิกเลย
ต่อ ต่ออะไรครับต่อต่อ
หนึ่ง user
ต่อ user คนหนึ่ง
ต่อ user ห้าสิบ กิกเลย
เพราะฉะนั้นแต่เดิมถ้าสมมติเราตั้ง mail server เอง เราต้องซื้อฮาร์ดดิสก์มาเติม
ครับ
มาเติมใช่ไหมเพื่อขยาย
ใช่เรื่อยๆใช่
mailbox ให้กับ user
ใช่ครับ
บาง บาง mailbox อาจจะมีขนาด ห้าร้อย เมก ส่งไปส่งมาใช้งาน
มันไม่พอ
สามสี่ ปีก็เต็มเต็มละ
คือต้องบอกว่างานปัจจุบันครับพี่อาร์ต เราไม่ได้มีการ communicate แค่ text กับรูปภาพมันเริ่มมี media
ครับ อ่ะถูกต้อง ใช่
แล้วไฟล์ present ก็ใหญ่ขึ้น
ภาพ Presentation วิดีโอ
ใช่ ใช่
เราแนบใส่อีเมลกันหมดเลย
ใช่ มันไม่ไหวพี่อาร์ต
ครับ
ไม่ไหวจริง
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแทนที่แต่เดิมเนี่ยเราคอยขยาย Mailbox ให้กับ User เนี่ยแล้วเราต้องบริหารจัดการเองใน
ๆ ครับ
ในองค์กรเราเองเนี่ย
ครับ
ถ้าลูกค้าได้เลือกทางเลือกที่จะย้ายขึ้นไปอยู่ Office สามหกห้า นี้เนี่ย พูดได้เลยว่าเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้เราไม่ ไม่ต้องใช้ละ
ไม่ต้องครับ
ถูกไหมไม่ต้องใช้ละ
ไม่ต้องเลย คืออย่าลืมนะครับการที่ไม่ต้องใช้เซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าคุณประหยัดค่าฮาร์ดแวร์ตัวเก่าด้วยนะ
อืม ครับ อ่ะ ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อใหม่ ไม่ต้อง refresh ใหม่
เอ อเสร็จ มัน มันไม่ใช่มีแค่ฮาร์ดแวร์นะ
ครับ
ค่าไฟ
อ่ะ ค่าไฟด้วยใช่ เซิร์ฟเวอร์มันต้องเสียบไฟ เสียบไฟตลอดเวลา
แล้วเวลาล่ม สมมติคุณพักร้อนอยู่
ครับผม
สมมติว่า สมมตินะครับ เคสนี้คือ Mac เป็นคนดูแลระบบ
อ่าอ่า
แม็กพักร้อนไปภูเก็ต
ครับ
เว็บเซิร์ฟเวอร์ล่มปุ๊บทำไงครับ
เมลล่ม
ต้องบินกลับมาทำป่ะครับ
อ่า ใช่ใช่
แต่การขึ้น สามหกห้า นี่คือ Microsoft มีทีมดูให้เรียบร้อย
อ่า
และมีการทำ backup ให้เรียบร้อยเลย
ครับ นั่นหมายความว่าเหมือนกับว่าแบกภาระตรงนี้เนี่ย ให้ยกภาระตัวนี้เนี่ยให้กับ Microsoft เป็นผู้ดูแล
ใช่ แล้วเป็นคนดูแลให้ดีกว่า
ในเรื่องของของการให้บริการ
ใช่ครับผม
เสร็จแล้ว เอ่อ เรื่องของระบบการควบคุมเรื่องของ User Mailbox อะไรต่างๆ ทุกอย่างก็จะเป็นสิทธิ์ในการบริหารจัดการอยู่ที่ของลูกค้าเอง
คือตรงนี้ต้องบอกว่าบางคนครับ บางลูกค้าบอกว่า เอ๊ะ บริษัทเขาไม่ได้มี ไอ ที ขนาดใหญ่ ไม่ได้มีคนที่มีความรู้เรื่องเกี่ยวผ่านประสบการณ์ในการทำ
อืม
policy ต่างๆไม่ต้องกังวลนะครับใน
อืม ครับ
โอ สามหกห้า เองเนี่ยเรามีเขาเรียกเป็น
ครับ
policy มาตรฐาน
ครับ
ที่ถูกออกแบบดีไซน์มาแล้วว่าการใช้ policy แบบนี้ค่อนข้างปลอดภัยในองค์กร
อืม ครับ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลสำหรับลูกค้าบางคนที่ advance ขึ้น หรือว่าเคยผ่านประสบการณ์ต้องการ
อ่า
customize เรื่องของสิทธิ์ต่างๆ ก็สามารถทำได้หมดเลย
ครับครับ
นะครับพี่อาร์ต
นอกเหนือจากเรื่องของอีเมลที่เราบอกว่าเราได้พื้นที่ใหญ่ขึ้น คือต่อ user นี่
ครับ
ห้าสิบ กิกะไบต์ต่อ user เราได้อะไรมาอีกฮะจาก
ครับผม
Office สามหกห้า
จริงๆแล้วมันมีในส่วนของต้องบอกว่าเทรนด์ปัจจุบันคือเรื่องของการป้องกันภัยคุกคามทางโลก Cyber Security ถูกไหมครับพี่อาร์ตคือต้องบอกว่าปัจจุบันคนเนี่ยที่ต้องการเข้ามาในบริษัทของเรามีหลายวิธีเช่นส่งไฟล์ยินดีด้วยคุณได้แบบว่าส่วนลดบัตรคูปองนู่นนี่นั่นแล้วก็
อืมครับ อืม ครับ อ๋อเมลมาแล้วให้เรากด
คือให้ user ที่อยู่ในบริษัทของเรากดไฟล์
อ่า ครับ แล้ว user กดไหมครับ
พอกดปุ๊บ กดสิครับ
กดครับ
discount
<laughs> เอาครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
กดปั๊บติดเรียบร้อยเลยครับแล้ว
ครับ ครับ
เครื่องจอยระบบ network บริษัทติดทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยครับอะไรแบบนี้
อ๋อแพร่แพร่เร็วเลยทีนี้
ซึ่งในตัว โอ สามห้า จะมีเขาเรียกว่าเป็น Advanced Threat Protection
ครับ
เอ ที พี ก็คือเป็นระบบที่ protect ป้องกัน
อืม
คือเขาดูตั้งแต่เรื่องของไฟล์ที่ attack ว่ามีความปลอดภัยหรือเปล่า หรือ
อืม
เมื่อตรวจสอบถึงขั้นเครื่องเลยว่าเครื่องเนี้ยมีอะไรที่ทำงานผิดปกติ
อืม
ไม่แบบพฤติกรรมของเครื่องเลยครับมีการรัน
อ่าอ่า
ซี พี ยู แปลกๆหรือเปล่ามีปุ๊บเขาต้องสงสัย
ครับ ครับ
ระบบเขาจะทำการส่งไปถามบน Cloud Knowledge ของ Microsoft แหละว่าเฮ้ย
แจ้งเตือนแจ้งเตือน
โปรแกรมตัวเนี้ยอยู่ในเครื่องของชื่อ number เนี่ย
ครับ
มีปัญหาหรือเปล่า
อืม
แอดมินทราบเพราะมัน alert ไปที่แอดมิน
ครับ
แอดมินก็อาจจะติดต่อไปที่
ครับ
user คนนั้น หรือ
อืม
ผ่านหัวหน้าคนนั้นว่าให้บอกทางน้องคนนั้นว่าเอ้ยเครื่องอ่ะไปติดอะไรมาไหม
ครับครับ
เราจะสั่ง disable หรือเปล่าเพราะการที่เราทราบก่อนที่เขาจะเอาเครื่องมาเข้า
อืม
network บริษัท อันนั้นคือวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ ที่ต้นทาง ที่ต้นทางก่อนที่จะเจอนะ
ใช่นะครับเพราะว่าไม่นั้นถ้าเราติดแล้วก็แย่เลย อันนี้เป็นระบบเตือนแบบเป็น
อืม
real time เลยนะครับ
ครับครับ แล้วก็ได้เห็นว่า Office สามหกห้า เนี่ยมันจะมี Admin Console แล้วก็มีพวก
ใช่ครับ
Security and Compliance Console ให้ให้ให้แอดมินได้มอนิเตอร์ด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ train ครับ ผมมองว่าทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยต้องพกแท็บเล็ต
อ่าอ่าเครื่องใหญ่ๆไหมหรือ
คอมพิวเตอร์หรือเปล่าจริงๆแล้วในมือถือมือถือจะมีแอปพลิเคชัน
แล็ปท็อป ครับ
นะครับที่เป็นแอดมิน ซึ่งมันก็จะ alert ผ่านมือถือด้วย
อ๋อคือแอดมินก็คืออยู่ในมือถือได้ด้วยอ่า
มีแอปแอดมินโหลดใน Play Store ในในตัว Apple Store ได้เลยครับพี่
ครับผม ครับ ครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเอาง่ายๆว่าเป็นเป็น mail admin เนี่ย เป็น mail server admin เนี่ย
ครับ
แต่ก่อนนี้เนี่ยอาจจะต้องบริหารจัดการเซิร์ฟเวอร์ของตัวเองที่ดูแลอยู่ วันนี้เนี่ยภาระบางส่วนเนี่ยผลักดันมาให้ Microsoft รับผิดชอบให้
ถูกต้อง
กับภาระอีกบางส่วนที่จะเป็นเรื่องของการป้องกันอะไรต่างๆนี้เนี่ยแอดมินก็มี tools มีมีแอป
ผมว่า
ที่คอยช่วยเตือนให้
ถ้าเรื่องของขยายพื้นที่บางคนบอกว่าดูแลเองได้
อืม
แต่เรื่องของภัยคุกคามถามตรงๆครับ
ครับ
เราจะทำเทคโนโลยีอะไรมาป้องกันได้แบบเรียลไทม์ตลอดเวลา
ครับ
การที่อยู่กับ Microsoft Microsoft เนี่ยเรามีทีมงานที่โฟกัสเรื่องของ
ครับ
Security โดยตรง
อืม
นะครับ เรามีการเขาเรียกว่าเป็นเป็นระบบตรวจสอบ มีการทำลิงก์
ครับ
knowledge ข้อมูลต่างๆ ซึ่งตรงนี้แม็กมองว่ามันเป็นความปลอดภัยที่เขาลูกค้าจะหาไม่ได้จากที่อื่นเลย
ครับผม อืม
นะครับ
นะนะฮะ ก็นี่แหละครับวันนี้เราพูดคุยกันสั้นๆครับในเรื่องของ mail server เพราะว่าหลายๆองค์กรเนี่ยนะครับก็ยังคงฝากที่จะใช้เซิร์ฟเวอร์ที่เราสามารถที่จะตั้งแล้วเราเห็นกับตาเราได้
ครับ
เราคิดว่าเราเห็นกับตาแล้วเราปลอดภัยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์บางตัวที่หลายๆท่านอาจจะรันด้วยตัว Windows Server สองพันแปด นี้เนี่ยมันใกล้จะสิ้นสุดการ support ลง
มันมีความเสี่ยงครับต้องบอกอย่างนี้บางคนบอกว่าจะใช้ต่อได้ไหม
นะฮะ
จริงๆมันใช้ได้แต่ในเรื่องของเทคโนโลยีต้องปัจจุบันว่าแฮกเกอร์เองเนี่ยเขาพัฒนาต่างๆ
อืม ครับ
เพื่อต้องการที่เข้าไปถึงข้อมูลของบริษัท ตรงนี้แหละคือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันเก่าอะครับมันไม่ได้ถูกการ
ครับ อืม ครับ
patch อัปเดต Security แล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากให้เซิร์ฟเวอร์ของเราเนี่ยมันอัปเดตตลอดเวลาหนึ่งก็คืออัปเดตเวอร์ชันมาเป็นเวอร์ชันล่าสุดอ่า
ครับ
Windows Server สองพันสิบ เก้า หรือถ้าไม่อย่างนั้นไม่ไม่ใช้ทางนี้เราไปทางที่เราย้ายขึ้นคลาวด์ไปเลย
ขึ้นคลาวด์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็ได้
ก็ขึ้นคลาวด์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย
ก็ต้องบอกว่าขึ้นคลาวด์เนี่ยมันก็มี tool วิธีการ ซึ่งตรงนี้ทาง
อืม
partner ของ Microsoft ครับลูกค้าไม่ต้องกังวล
ครับ
partner ของ Microsoft เนี่ยมีความรู้เขาสามารถเตรียมการวางแผนงานในการทำ
ฮะ ครับ อืม
workflow ให้ได้ว่าจะย้ายขึ้นใช้ timing เท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ อ่า
ตรงนี้ได้คือไม่ต้องกังวลว่าการย้ายหรือการเปลี่ยนจะไม่ดี เรามีทีมงาน
ครับ
partner ซึ่งดูแลตรงนี้ได้
เพราะฉะนั้นก็คือพูดคุยปรึกษากับทีมงาน partner ที่เป็น partner ของ Microsoft ได้ด้วย
ใช่ วางวาง planning ได้เลย
ที่สำคัญกำลังจะบอกว่าย้ายขึ้นคลาวด์นี้เนี่ยมีแต่ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับพี่
เออ ใช่ไหมฮะ เพราะหลายๆคนเนี่ยเริ่มมีคำถามเข้ามาครับว่าราคาที่ขายอยู่ในท้องตลาดทำไมราคาพิเศษจังเลยทำไมถูกจังเลย ไม่แน่ใจว่าเป็นของแท้หรือเปล่า เหตุผลหนึ่งที่หลายๆองค์กรเนี่ยย้ายขึ้นคลาวด์เนี่ยนะครับ ก็ด้วยเรื่องของนี่แหละฮะ subscription เรื่องของความปลอดภัย แล้วก็เรื่องของความที่มั่นใจได้แน่นอนว่าบริการที่ให้มาจาก Microsoft เนี่ยเป็นบริการที่เป็น license ของแท้นะครับ
จริงๆ เราต้องบอกว่าการเป็นสมาชิกเนี่ยคุณสามารถประหยัดเงินต้นทุนในการจัดการองค์กรได้ดีกว่านะครับแล้วก็ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันเนี่ย
อืม
Microsoft จะมีการเปลี่ยน ทุกท่านก็จะได้รับการอัปเดตเป็นเวอร์ชันใหม่เสมอซึ่งมันดีกว่าการที่ทางลูกค้าจะซื้อซอฟต์แวร์ใช้งานแบบซื้อขาดนะครับพี่อาร์ต
ครับ ครับ ครับครับ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ Mail Server ครับ ซึ่งหลาย ๆ องค์กรนี้เนี่ยก็ได้ใช้กันอยู่อย่างแพร่หลายนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะมองเห็นถึงความสำคัญของการที่จะย้ายเมลขึ้นคลาวด์ แต่บริการของ Office สามหกห้า นี้เนี่ยนอกเหนือจากเมลแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของ OneDrive มีเรื่องของ SharePoint มีเรื่องของ Teams มีเรื่องของ Skype ยังมีอีกเยอะเยอะแยะมากมาย ซึ่งเดี๋ยวเราคงจะได้พูดคุยกันในในคลิปต่อ ๆ ไปนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณน้องแม็กซ์มาก
ครับผม
ๆ เลยนะครับที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับพี่อาร์ตขอบคุณมากครับพี่อาร์ตสวัสดีครับ